แต่หลายๆคนก็จะรู้นะครับว่า เอส เทค นี่ต่ำๆน่าจะเอาทุนมาที่อยู่ที่สอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น วิดีโอต่อไปนี้มีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อต PG ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมปุ๊ระเบิดดวงเช่นเดิมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับ หรือ a s t e c นั่นเองนะครับของค่าย PG เนาะ โอเคครับ วันนี้ทุนร้อยนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยการซื้อฟิวเจอร์ไปก่อนเลยนะครับห้าสิบนะครับผมอ่าเป็นการซื้อฟิวเจอร์ที่ต่ำที่สุดของเกมนี้นะครับ อ่าตัวเกม a s t e c นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะครับ กับค่าย PG เนาะอ่าแต่หลายๆคนก็จะรู้นะครับว่า เอส เทค นี่ต่ำๆน่าจะเอาทุนมาที่อยู่ที่สองร้อยนะครับ ถ้าต้องการที่จะไล่ bet เนาะอ่าแต่วันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมแรกของปุ๊เลยนะ อ่าฮิตขนาดไหนแต่เราเพิ่งเข้ามาเล่นเกมค่าย PG นี่ได้ อันนี้ก็จะตกที่เดือนครึ่งถึงสองเดือนเนาะเออเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับนะ อ่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมจะลองซื้อฟิวเจอร์ให้ดูกันก่อนนะครับนะ อ่า แต่ผมคิดว่านะครับจากที่เล่นมานะครับ ตัวเกมที่ผมเล่นมานะครับ มันก็จะคล้ายกับพวกเกมกิเลนนะครับ กับเกมแปะนอนเนาะอ่าเทคนิคอะไรน่าจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ จากที่ผมเล่นเนาะอ่าแต่แต่เกมที่ผมชอบที่สุดนะ กับสำหรับค่าย PG เนาะในตอนนี้ก็จะเป็นเกม กิเลนนั่นเองนะครับนะอ่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ผมทำการสรุปไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมาทั้งหมดหนึ่งเดือนนะครับนะก็ ตีตีมาให้ดูนะครับสามเทคนิคนะครับ เข้าไปดูได้ทางในช่องเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออธิบายสำหรับตัวเกมนี้กันก่อนนะครับสำหรับเกม a t t e c h นะครับ อ่ารอบนี้ได้ไปก่อนเจ็ดสิบสี่นะครับอ่าเดี๋ยวซื้อกันไปก่อนนะครับ สัก สองสาม รอบเดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรเข้านะครับ หรือเปล่านะครับ ตัวเกมนี้นะครับ ในการเล่นนะครับ ฟังก์ชันก็ อ่าต้องได้นะครับ สัญลักษณ์นะครับสามช่องขึ้นไปเนาะสามแถวขึ้นไปนะครับนะ อ่าแล้วก็ scatter นะครับ ในการเข้าโบนัสต้องได้สี่สัญลักษณ์ขึ้นไปนะครับผม อ่าส่วน feature ดีๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะมี Y นะครับนะแล้วก็จะมี กรอบนะครับที่เป็นสีเงินจะเปลี่ยนให้หมุนสุ่มสัญลักษณ์ใหม่ให้เราหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากสุอาร์ต super mega นะครับรอบนี้ อ่าหลังจากสุ่มสีเงินจะกลายเป็นกรอบสีทองนะครับ หลังจากสีทองจะเปลี่ยนให้เราเป็นกรอบ อาจจะเปลี่ยนให้เราเป็น Y เลยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ค่าย PG เขาให้มาอย่างดีเลยนะครับผม อ่า แล้วก็นะครับสำหรับ เกม a t t a c นี้นะครับนะจะให้แนะนำตอนนี้เลยก็คือในการ จะเล่นไล่ bet หรืออะไรนะครับ ทุน สองร้อย ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดนะครับ ส่วนการซื้อฝั่งเอ้าอย่างนี้ได้ scatter มา ห้า นะครับ เพิ่มไปอีก สอง เนาะ อ่า เกม a t t a c นะครับ จะเพิ่มคูณเข้าไปทีละ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง combo เลยนะครับ เออ อ่าแบบที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าถ้าจะให้แนะนำนะครับ ทุนอยู่ที่ สองร้อยกำลังดีนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะ ในการเล่นนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าทุน สองร้อย เราสามารถเล่น bet สูงสุดได้อยู่ที่ สิบ นะครับผม อ่า แต่ถ้าจะให้เริ่มแรกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้เล่น สาม กับ สอง ก่อนนะครับ อ่าไปเรียนรู้ตัวเกมก่อนนะครับ เรียนรู้อัตราจ่ายของมันก่อนนะครับ โดยตัวเกม PG นะครับ หลายๆเกมเลยนะครับ จะแจกให้เราในช่วงที่ มันจะไม่ได้แบบ แตกบ่อยเนาะ มันจะไม่ได้แตกแตกทีละจุดห้าจุดสองอะไรอย่างนี้นะครับ พวกนั้นก็จะมีบ้างนะครับ ในการแตกแต่ละทีนะครับ มันจะอยู่ที่ combo นะอ่าถ้าเริ่มมี combo เข้ามาได้วายนะ ช่วงนั้นจะมีโอกาสที่เราจะได้ mega win หรือรางวัล big win นะครับผม อืม ตอนนี้ก็ซื้อสามรอบแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ <laughs> เท่าที่สมควรเลยนะครับ ก็ตอนนี้โบนัสการซื้อฟิวเจอร์ก็ ผมว่ายังไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อฟิวเจอร์ แนะนำให้หมุนเล่นตามตารางไปก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับนะ ขอลองซื้ออีกสักหน่อยก่อนเนาะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งตัวเกมใหม่นะครับ เป็นเกมเป่ายิงฉุบนะครับ อ่าก็ลุ้นกันง่ายๆเลยนะครับ แค่สามสัญลักษณ์นะครับ <laughs> เลือกเอานะครับว่าเป่ายังไงใครเทพเป่ายิงฉุบก็ไปลองวัดฝีมือกันได้เลยนะครับ แต่ผมไม่เคยเป่าชนะใครเลยนะ <laughs> เป็นไรไม่รู้นะครับนะ อ๋อเป็นคนที่โดนอ่านทางง่ายมั้งครับนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยว เราหมุนกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน bonus spin กันไปก่อนเนาะ อ่ารอบนี้ถือว่ามาดีนะครับ ได้กำไรมาอีก เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด บาทก็จะได้กำไรมา ยี่สิบเอ็ด นะครับ <laughs> ปั๊บ อ่า ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ <laughs> ยังไม่มีตัวแตกเต็มๆเลยนะครับ ไม่กะมาครั้งเดียวเองเนาะ ต้องหวังขึ้นรางวัลมิก big win นะครับ กับ super mega win นะครับ ไปนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มนะครับ เหลือเป็นซื้อที่หนึ่งร้อยนะครับ ซื้อที่หนึ่งร้อยนะครับ จะอยู่ที่เบสสองบาทเนาะ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมแรกของผมนะครับนะ ถ้าเล่นพลาดอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับ ทำเต็มที่ที่สุดนะครับ ขอสักรับ ทุยสักรับสักงั้นนะครับ สักซับสักไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ อ่า ก็ทางกิจกรรมทางช่องเราก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าตอบอะไรช้าเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามตอบ ทุกๆคอมเมนต์นะครับนะ ตอบแน่นอนนะครับผมนะ อดใจรอนิดนึงนะครับ กับกิจกรรมแจกรางวัลของเราเนาะ กิจกรรมอะไรนะครับ เป็นกิจกรรมสุ่มโค้ดนะครับนะ ไม่ใช่สุ่มโค้ดนะครับ นำโค้ดมาแลกรับรางวัลได้ง่ายๆเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้ไพ่ตายแล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าถือว่าถ้าตานี้แห้วนี้ก็คือจบนะครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดบาทนะครับ ซื้อไปหนึ่งร้อยเนาะ ตัวเกมค่าย พี จี อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ระยะเวลาที่ เพื่อนๆเล่นกันนะครับ เพื่อนๆ YouTube เขาเล่นกัน จากที่ผมไล่ดูๆมานะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนาะ อ่า อัตราแจก อัตราแจก อัตราแตกจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ เอา scatter เข้าอีกไหมเนี่ย เพิ่มให้เราอีกสักสิบ spin ไป สักสิบ spin ไป สักสิบ ไม่มีให้เรากดหยุดนะครับ มันจะไหลให้เราหยุดเองนะครับ ปกติแล้วถ้าได้หมุนแบบนี้นะครับ ปูเองจะชอบกดนะครับ คูณยัง คูณยังน้อยอยู่นะครับ อยู่ที่สิบสี่นะ โอเคนะครับ ยังได้คืนมาอยู่นะครับ แปดสิบเจ็ด อยู่นะ อ่า แต่ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ ไม่ได้ได้กำไรอะไรเลย <laughs> ขาดทุนมากๆก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรับเทคนิคนะครับ ปรับเปลี่ยนไปเล่นแบบ ไล่ bet เอานะครับ ปรับ bet เอาดีกว่าเนาะ อ่ะ ก็สำหรับเกมแอคเทคนะครับ จากที่ซื้อ spin มาเมื่อกี้นะครับ สี่ห้ารอบก็ ถือว่ายังเท่าเก่าอยู่เลยนะ อาจจะขาดทุนหน่อยนึงครับ แต่ก็ ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับนะ เดี๋ยวลองไล่ ไล่ bet ไปนะครับ ไล่ bet ไปเอาเนาะ โอเคนะครับ มาสวย ขอเริ่มที่ bet สิบไปก่อนเลยนะครับ เนื่องจากเราเล่นมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ นาทีแล้วนะ เอา แจ๋วนะครับ อย่างนี้ได้วายขึ้นมาแบบนี้ก็ เออ ได้ combo แน่นอนนะครับ ถ้าวายมาแถวกลางนี่มีโอกาสได้ ไม่ใช่แถวกลางนะครับ แถวสองนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ combo ต่อแน่ๆนะครับ ก็การที่หมุนในรอบธรรมดานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะแตกอยู่แล้วนะครับนะ สำหรับเกมค่าย พี จี ไม่จำเป็นต้องซื้อฟิวเจอร์หรืออะไรก็ได้นะครับนะ จะซื้อฟิวเจอร์ให้คุ้มจริงๆนี่ต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะเลยเนาะ จากที่ดูๆกันไปนะครับ อืม อืม ตอนนี้เหลืออีกแค่สามสิบสามนะครับ <laughs> จะเปลี่ยน bet ตอนไหนนะครับนะ จากที่เล่นไปนะครับ จากที่เล่นไปจากใช้เวลาถึง สิบ นาทีนี่ผมขออนุญาตไม่เปลี่ยน bet นะครับ จะเล่นแบบไล่ bet เดียวค้าง bet ไปเลยนะ อ่า เนื่องจากเวลาที่เล่นก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วดอกนี้ได้มาอีกเกือบร้อยเลยนะครับ อ่า เกมยื้อแบบนี้นะครับ โอกาสแตกค่อนข้างที่จะมีสูงเลยนะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ผมจะ ทำ อ่า คอนเทนต์นะครับ แนะนำค่ายนะครับ สำหรับ เอ็ก โอ กับ พี จี เกมไหนนะครับ ที่ทุนน้อยน่าเล่นนะครับนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะจัดกันให้เลยนะ โอ้ แล้วกดลงมาอย่างนี้ scatter เข้าเลยนะ รวยทุย <laughs> ลิ้นพันนะครับ ช่วงนี้ อา scatter เข้าเลยนะครับ อ่า ได้หมุนแบบนี้กับ bet สิบก็ ต้องมีอะไรให้เรารุ้นแล้วนะครับ อย่าหมุนว่าวก็พอนะ อ่า ดอกนี้ไปร้อยยี่สิบหกเลยนะเพื่อนๆ อ่า แจ๋วเลยนะครับ ได้เข้าเองแบบนี้โดยไม่ต้องซื้อก็คุ้มๆแน่นอนนะ <laughs> อ่า คูณไปนะจี คูณไปหกแล้วนะครับ ตอนนี้ คูณสิบแล้วนะครับ คุ้มแล้วนะครับ อย่างนี้ ได้เข้ามาขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ อืม เหลืออีกสามสปินนะครับ ขออีกสักรอบก็แล้วกันนะ อีกสักรอบก็แล้วกันนะ โอ้โห ไม่มานะครับ โอเคนะครับ ได้มาทั้งหมด สี่ร้อย ก็ถือว่า อิ่มๆอยู่เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ